อุ้ยเราไม่ไหวจริงๆเราไม่ไหวนายไปก่อนเลยรอดอีกแล้ว คือกูเก่งหรือดวงดีหรืออะไรอะไรทำอะไรกันอ่ะ อ๋อเพกปึ้งไฮสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chincplay ก็กลับมาแล้วนะครับกับ Skibidi Toilet Multiverse EP ที่ 32 ของคุณ dom studio หลังจากที่
Wow.
EP ที่ 31 เป็นการปูเนื้อเรื่องต่างๆนะครับ ว่ากำลังจะเดินทางไปฐานทัพของ Skibidi 1 ซึ่งก็น่าจะเป็นการสงครามนะฮะที่จะไปถล่มฐานทัพของพวก Skibidi แล้วก็เห็นว่าจะเป็นฐานทัพสุดท้ายของ Skibidi นะ ยังไง EP นี้ก็ต้องมาติดตามรับชมกันดูนะครับ ว่าจะออกมาในรูปแบบไหน ใครยังไม่กดติดตามให้การฝากกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และจะได้ไม่พลาดคลิปใน EP ถัดๆไปด้วยนั่นเองนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลย มาครับ มาถึงก็เข้าสงครามแล้วเหรอ เอาว่ะมีการผลักเพื่อนอย่ามายุ่ง กลัวเหรอ อันนี้นายเป็นทหาร นายต้องเข้าไปรบนี่นะ อุ้ยเราไม่ไหวจริงๆเราไม่ไหวนายไปก่อนเลย โอ้โหต้องให้พักว่ะทุกคนรู้สึกเขากลัวนะครับ หยิบปืนมา แล้วก็ น่าจะเป็น cameraman หรือเปล่า normal camera แน่เลยตัวนี้ ปึ๊บปั๊บอุ้ยโดนกระเด็นเลยนะฮะ อุ้ยใครเหยียบมือโอ้เจ็บเจ็บมืออุ้ยนี่แน่โดนฟาดเข้าไปหนึ่งที แล้วก็มี Guardian Clockman กับพี่รักเพนซิลมาช่วย เอาว่ะ ปึ๊บ อ้าว คือเขาทำอะไรอ่ะทุกคน เขาทำอะไรอ่ะทำไมอาวุธมันโขกกันแล้วเป็นกระแส อะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าซ่อมอาวุธให้หรอ อันนี้ robot นะ น่าจะเป็นซีเพนนะฮะ อุ้ยโอ้ยมี jump scare นี่เราโดนเกี่ยวมาเหรอ โดนโยนเป็นลูกข่างเลยโอ้โห โอ้โห โดนโยนไปโยนมา แล้วก็มาตกที่ไหนสักที่หนึ่ง แล้วก็ mutant มันฆ่าเพื่อนเราแล้วก็จะมาฆ่าเราไอ้ mutant Skibidi อุ้ยมันเหวี่ยงมันเหวี่ยง เราดึงสลักระเบิดว้าวตุ้ม แล้วเราไม่ตายเอ้านึกว่าตายคู่เฮ้ยแล้วมีรถถังเหยียบเราปะเนี่ย อ๋อไม่มันอยู่ข้างบน โอ้โห แล้วมาเจอ mutant อีกตัวหนึ่ง ทุกคนแล้วหนีตายแล้วนี่อะไร skibidi mutant แล้วนี่ drill man มีแส้ด้วย โอ้โห เป็นมือแส้เหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโหดโหดอุ้ยฆ่า mutant ง่ายเลย อ๋อแส้มันมีหนาม ดิวเซ่แมนทุกคน <laughs> อุ้ยแล้วรถถังมาแล้วโอ้โห drill man ช่วยดิวแซ่แมนช่วยนะฮะ ครับลากมาที่ไหนสักที่นึงเลยดินสอมันกึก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 อยู่เลยแล้วนู้นมี ลากเพนซิลตุ้มทำลายหอคอย ไอตัวนี้ที่มันทุบพื้นแล้วก็เป็นดินสอขึ้นมานะครับ แล้วมาอีกแล้วแล้วคือเราหลบได้ทุกช็อตเลยคือเราเก่งหรือว่าอะไรวะทุกคน อันนี้ เนี่ยรอดอีกแล้ว คือกูเก่งหรือดวงดีหรืออะไรมาแล้วครับคนมาช่วยบาเลย titan tvman ถอด ทีวีที่แขนนะครับที่ไหล่แล้วก็กลับไปอ๋อนิดเดียวใช้นิดเดียว เมื่อกี้ titan Camera ดูด รถถังไปให้นะแล้วมากันบาแล้วก็โอ้โห ไอ้พวกแมงวันมากันเยอะแล้วไงเจอ titan clockman ทีเดียวหาย นี่เราได้เห็นนะครับ titan clockman ดูตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยแล้วก็อะไรทำอะไรกันอ่ะ อ๋อเทคปึ้งอ้าวอะไรหุ่นยนต์ไอ robot ซีเพนกับ ลาร์กเพนซิลก็อยู่แต่ว่าไม่ถึงไงมันเป็นพวก ตัวมันใหญ่ไม่เท่า แล้วก็ไปครับอเวนเจอร์ เรามาดูกันหน่อยดีกว่านะครับว่าใน EP นี้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกันบ้างเริ่มมาเราก็จะเป็น POV Cameraman ซึ่งต้องมาเตือนสติเพื่อนนะครับว่าตอนนี้มันอยู่ในสงครามนะเว้ยเองเหมือนกับกลัวมากเลยนะครับเหมือน Cameraman ของเรากลัวมากๆเลยนะครับในการต่อสู้สุดท้ายแล้วก็ต้องปล่อยเขาไว้ตรงนั้นนะครับเพราะว่ามันอยู่ในสงครามเราก็ต้องจับปืนแล้วก็ไปสู้รบนะครับซึ่ง POV ของเราดวงดีมากๆเลยนะใน EP นี้จะเป็นการโจมตีของ Mutant กี่รอบกี่รอบนะครับก็มีคนมาช่วยได้ตลอดเลยนะครับก็อย่างเหตุการณ์นี้มีการช่วยนะครับของลาร์เพนซิลกับ ลาร์ clockman นะฮะได้มีการช่วยเราไว้จากการโจมตีของ Mutant Skibidi นะครับแล้วหลังจากนั้นก็มีเครื่องบินตกลงมาปั๊บเราก็รอดอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่ามีเจ้า robot นะฮะซีเพนมาช่วยไว้อีกทีหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเราก็โดน Skibidi ที่ขับเฮลิคอปเตอร์นะครับเวียงไปเวียงมานะครับสุดท้ายก็ไปตกกลางวงศัตรูนะกลางวงของพวก Mutant Skibidi ที่ฆ่าเพื่อนเราไปเยอะมากเลยนะแต่ว่าหลังจากนั้นพอมันกำลังจะมาฆ่าเราก็ใช่ว่าเราจะยอมให้มันฆ่าง่ายๆนะครับเราก็ดึงสลักระเบิดซึ่งเราก็ไม่ใช่แบบให้คนอื่นมาช่วยอย่างเดียวนะเห็นป่ะฉลาดเหมือนกันเป็นไงดึงสลักระเบิดตุ้มกระเด็นมาแต่เราก็ยังไม่เป็นไรมากนะครับแล้วรถถังก็ข้ามหัวเราไปสุดท้ายเราก็มาเจอกับ Mutant Skibidi อีกตัวหนึ่งที่ยิงปืนใส่ลงมาก็ตะเกียกตะกายมุดรูมาครับแล้วก็ โชคดีมากๆเลยที่มาเจอ drill man ซึ่งแขนมันเป็นแส้ซึ่งเป็นแส้หนามด้วยช่วยเราไว้อีกรอบนึง <laughs> อันนี้ก็โชคดีของจริงนะครับแล้วก็เนี่ยไอตัวที่เป็น drill man มีแขนเป็นแส้เนี่ยมันเก่งมากเลยนะทุกคนสามารถฆ่า mutant ได้แบบง่ายดายเลยนะเป็นร่างสีส้มนะครับเสื้อสีส้มแล้วก็ถัดไปมีรถถัง skibidi ยิงปืนมาตุ้มเราก็รอดอีกนะครับเจ้า drill man ก็ช่วยเราไว้อีกรอบหนึ่งโอ้โหอะไรมันจะโชคดีขนาดนั้นนะช่วยกลับมาทางฝั่งของพันธมิตรอยู่กันเยอะๆแล้วนะตรงนี้แล้วก็จะเป็นการ มีรถถังมาอีกนะครับมีรถถังมาเพิ่มอีกยิงปืนมาเหมือนเดิมช็อตนี้เราก็หลบได้นะครับแล้วสุดท้ายก็มี titan cameraman นะมาใช้แรงดูดปื้มรถถังแล้วก็โยนทิ้งไปทำให้เรารอดตายมาอีกหนึ่งรอบเป็นไงทุกคน 4-5 รอบเราไม่ตายเลยโอ้โหช็อตนี้แล้วก็ tvman นะครับไม่ใช่ titan tvman นะครับมาถึงสงครามแล้วแล้วก็ถอดไหล่ทีวีที่อยู่ที่ไหล่ไปโจมตีศัตรูสุดท้ายนะครับกองกำลังของ skibidi มากันบานแต่ก็โดนจัดการด้วยครั้งเดียวนะครับของฝีมือ titan clockman ของเราเป็นไงโหดเกินนะครับไม่มีใครหยุดยั้งได้ titan clockman แล้วหลังจากนั้นก็เป็นฉากในตำนานนะครับที่เกิดขึ้นมาอีกครั้งเป็นการชนมือของ3 titan นะครับนั่นก็คือ titan clockman titan cameraman และ titan tvman อยากให้เห็นอีก2คนจัง อีก2 titan น่าจะมาด้วยนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เป็นการบุกเข้าไปในฐานทัพของพวกเหล่า skibidi แล้วก็จบตอนนะฮะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Skibidi Toilet Multiverse EP ที่ 32 ของคุณ dom studio เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆใน EP นี้ใครที่มีความเห็น แล้วก็ข้อมูลด้านไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับยินดีรับฟังทุกคนเลยนะส่วนตัวมองว่าก็ยังไม่ใช่ EP หลักนะเนื้อเรื่องก็จะดำเนินการมาถึง น่าจะมาถึงหน้าฐานทัพของ Skibidi แล้วนะครับตอนนี้เพื่อ titan clockman titan tvman titan cameraman ใช่ป่ะมาถึงก็มาชนหมัดกันนะฮะแล้วก็ยังไม่ได้เข้าไปในฐานทัพนะฮะแล้วก็จะมี ที่อยากได้ก็คือ titan drill man อ่ะอยากให้ไปช่วยมาก่อนนะเอาจริงๆอ่ะแล้วก็มี titan speakerman ที่หายไปเลยนะครับอันนี้ก็อยากให้มาพร้อมหน้าพร้อมตากันในการแบบบุกฐานทัพสุดท้ายอ่ะเพราะว่าเห็นเขาบอกว่ามันจะเป็นฐานทัพสุดท้ายของพวก Skibidi ด้วยนะครับแล้วก็ใน EP นี้เราจะได้เห็น POV ของ cameraman น่าจะใช่นะทุกคนในการแบบดวงดีจัดอ่ะน่าจะเป็น cameraman ที่ดวงดีที่สุดแล้ว normal นะที่เป็น normal อ่ะดวงดีที่สุดตั้งแต่ มี Skibidi มาแล้วล่ะหลบทุกอย่างหลบทุกนู่นหลบนี่มีคนมาช่วยแล้วช่วยอีกนะครับสุดท้ายก็รอดมาได้ <laughs> แล้วก็แบบน่าตายมากๆในหลายๆช็อตนะแล้วก็เราจะได้เห็นเพือกเพนซิลใช่ป่ะส่วนใหญ่ตอนนี้ก็เป็นเพือกเพนซิลนำทัพมาเลยเพียบเลยนะครับก็น่าจะได้เห็นพลังและความสามารถรวมถึง robot ซีเพนก็มา ลาร์ดเพนซิลก็มานะครับแล้วก็พวก drill man ก็มานะบางตัวนะครับแล้วก็จะมี drill man ที่เป็นแขน ที่เป็นแขนแบบมีหนามอ่ะนั่นก็เป็นแส้มีหนามใช่ไหมอันนั้นก็น่าจะเก่งนะครับใน EP นี้ก็สนุกเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ใช่ช็อตเด็ดนะใน EP หน้าเราว่าช็อตเด็ดแน่นอนเพราะว่าต้องเข้าไปบุกแล้วล่ะไม่น่ามีรีรอแล้วนะครับฝั่ง Skibidi ก็ไม่รู้จะมีแผนการในการโต้กลับยังไงนะครับอันนี้น่าติดตามมากๆเลยนะอยากรู้เหมือนกันว่าตอนนี้จะเอาชนะ titan clockman ยังไงเพราะว่ามันโหดมากๆมัน OP เวอร์อ่ะ ยังไงก็ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วจะได้ไม่พลาดคลิปใน EP ถัดๆไปนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นด้านใดก็คอมเมนต์บอกกันได้ EP นี้ chincplay ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนไว้เจอกันใหม่ EP หน้าไปก่อนละบ๊ายบาย